ลัคนาราศีกรกฎ สัปดาห์นี้มีเรื่องหนึ่งที่คุณลังเลมานาน แต่ถ้ายังเงียบ ยังทน ยังไม่พูด ผลลัพธ์อาจไม่เป็นอย่างที่หวัง นี่คือสัปดาห์ที่จักรวาลกำลังถามคุณว่า จะเลือกปกป้องคนอื่น หรือปกป้องใจตัวเอง ฟังให้จบ เพราะคำตอบอยู่ในดวงนี้ค่ะ ดูดวงรายสัปดาห์ ลัคนาราศีกรกฎ ห้าถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมดวงสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เป็นช่วงตั้งหลักใจของชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยแบบไม่อยากอธิบายใคร ทั้งที่ภายนอกดูนิ่ง ดูรับไหว แต่ลึกๆ คือแบกรับเรื่องของคนอื่นไว้มากเกินไป ดวงบอกว่าช่วงนี้คุณต้องกลับมาฟังเสียงตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณแข็งแกร่งพอจะเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองแล้ว การงาน การงานมีเกณฑ์ถูกคาดหวังสูง หรือถูกโยนภาระเพิ่ม โดยเฉพาะงานที่ไม่ใช่หน้าที่ตรง แต่คุณก็ทำเพราะเกรงใจ สัปดาห์นี้ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องงาน อย่ารีบรับปากเพียงเพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง ดวงหนุนให้คุณตั้งเงื่อนไขให้ชัด ใครที่กำลังคิดเปลี่ยนงานหรือปรับบทบาท ช่วงปลายสัปดาห์จะเริ่มเห็นสัญญาณทางเลือกใหม่ๆ ชัดขึ้น การเงิน การเงินมีเข้ามีออก แต่รายจ่ายส่วนใหญ่เกี่ยวกับครอบครัว คนใกล้ตัว หรือเรื่องจำเป็นที่เลี่ยงไม่ได้ ข่าวดีคือยังไม่ถึงขั้นตึงมือ แต่ดวงเตือนว่า อย่าใช้เงินเพราะอารมณ์สงสาร หรือรู้สึกว่าตัวเองต้องช่วยทุกคน สัปดาห์นี้ถ้าเก็บเงินได้แม้เพียงเล็กน้อย จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากในระยะยาว ความรัก คนมีคู่ ระวังการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว อีกฝ่ายอาจไม่รู้ว่าคุณเหนื่อยหรืออึดอัด ดวงแนะนำให้คุยด้วยน้ำเสียงสงบ ไม่ใช้อารมณ์ และความเข้าใจจะกลับมา คนโสด มีเกณฑ์คนจากอดีต หรือคนที่เคยคุยกัน กลับมาทำให้ใจคุณหวั่นไหวอีกครั้ง ถามใจตัวเองให้ดีว่าสิ่งที่คิดถึง คือเขาหรือความรู้สึกเก่าๆกันแน่ คำเตือนและคำแนะนำ สัปดาห์นี้อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา การพัก การปฏิเสธ และการเลือกตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการดูแลใจ สรุปดวงลัคนาราศีกรกฎ นี่คือสัปดาห์ที่คุณต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ยิ่งคุณชัดกับใจตัวเองมากเท่าไหร่ ชีวิตด้านอื่นจะค่อยๆ ชัดตามไปเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลัคนาสายแข็ง เพื่อไม่พลาดดูดวงแม่นๆ แบบนี้ทุกๆ สัปดาห์นะคะ ขอบคุณค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ คุณกำลังฝืนยิ้ม ทั้งที่ใจจริงเหนื่อยมากใช่ไหม สัปดาห์นี้ดวงบอกว่า ถ้ายังเงียบ ยังยอม ยังไม่พูดความจริงกับใจตัวเอง เรื่องเดิมจะวนกลับมาให้คุณเจ็บซ้ำอีก ฟังให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่คำเตือนธรรมดา ดูดวงลัคนาราศีกรกฎ สัปดาห์ ห้าถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัปดาห์นี้คุณแบกรับเรื่องของคนอื่นมากเกินไป ทั้งงาน